จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวของสิงโต ปราชญานะครับที่มีข่าวว่าจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดสีหลายๆคนอาจจะเคยแว่วๆมาบ้างนะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่านักแสดงต่างช่องเนี่ยที่เป็นดาราอิสระนะครับหรือว่ามีสังกัดก็สามารถที่จะมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดได้ถ้าตัวผู้จัดเองและทางต้นสังกัดเนี่ยโอเคนะครับอย่างบางคนเราก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างข่าวของสิงโตเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมถ้าเขาจะมาเล่นจริงๆแต่ว่าวันนี้ผมมีข่าวนะครับผมเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของตัวของสิงโตเองนะครับเกี่ยวกับข่าวที่ว่าเขาเนี่ยจะได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดจริงๆหรอทั้งๆที่ตัวของเขาเองนะครับผมยังติดสัญญากับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี อยู่นะครับวันนี้นำเครดิตหยิบยกจากคมชัดลึกมาอ่านให้ฟังนะครับผมอาจจะอัปเดตให้กับทางแฟนคลับของตัวของสิงโตเองนะครับแล้วก็แฟนๆของช่องเจ็ดที่อยากเห็นสิงโตเนี่ยมาโผล่กับทางจอละครทางช่องเจ็ดนะครับไปฟังกันดีกว่านะครับผมคมชัดลึกเนี่ยเขาได้บอกว่าโต้ข่าวลือซบช่องเจ็ดสิงโตแฮปปี้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี สิงโต ปราชญาเรืองโรจน์ตกใจถูกโพสต์ภาพเตรียมย้ายซบช่องเจ็ด เอส ดี บอกมีการเช็คข้อมูลที่เกิดขึ้นจากผู้จัดการและต้นสังกัดเผยเรื่องสัญญายังอีกไกลตอนนี้ยังแฮปปี้กับต้นสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี โดยยังมีโปรเจกต์ที่จะร่วมทำอีกมากทีมบันเทิงคมชัดลึกทำเอางงเป็นไก่ตาแตกเมื่อในโซเชียลมีเดียได้แชร์ภาพของนักแสดงหนุ่มชื่อดังของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างสิงโต ปราชญาอยู่ภายใต้โลโก้ของช่องเจ็ด เอส ดี พร้อมแคปชั่นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้งานนี้พอมีโอกาสเจอหนุ่มสิงโตจึงถามถึงเรื่องนี้เอาจากใจสิงเลยคือแม้แต่ผมที่เป็นเจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้แบบที่ไม่รู้เรื่องจริงๆถึงขั้นที่ว่าโทรหาพี่เจนที่เป็นผู้จัดการและโทรหาพี่ๆที่ค่ายว่ามีไปคุยงานกับช่องอื่นหรือเปล่าเขาก็บอกว่ายังไม่มีนะเพราะช่วงนี้สิงห์เองก็ยังถ่ายซีรีส์ยาวพอสมควรสิงห์ว่าต้องเป็นการเข้าใจผิดกันแน่ๆถามว่าเห็นโพสต์นี้แล้วเห็นครับเพราะมีแฟนคลับเซฟรูปมาลงในแท็ก ทวิตเตอร์ ด้วยตอนที่เห็นเราก็งงเรางงมากจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าสิงห์ไม่รู้เรื่องเลยเป็นช่วงที่สิงห์ถ่ายซีรีส์พอเห็นปุ๊บเราก็เช็คทางต้นสังกัดเราเช็คกับทางผู้จัดการเราว่ามีผู้ใหญ่ไปคุยไว้หรือเปล่าปรากฏว่าผู้ใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นสิงห์เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันมากกว่าถามว่ามีถูกทาบทามจากฝั่งช่องเจ็ดมาหรือเปล่าสิงห์ว่าไม่มีนะในส่วนของสิงห์เองนะแต่ในส่วนของผู้ใหญ่สิงห์ไม่แน่ใจเรื่องที่ว่ามีไปร่วมงานกับช่องเจ็ดโดยที่ ไม่ได้ออกสื่อก็ไม่มีเลย และถึงยังไงถ้าเกิดว่ามีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตาม เขาน่าจะติดต่อผ่านผู้ใหญ่เพื่อจะเช็คคิวอีกที เพราะสิงห์ทราบคิวของตัวเองเป็นรายสัปดาห์เป็นรายเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิงห์ไม่สามารถมารับเองได้ ถ้าจะมีการติดต่อจากช่องอื่นหรืองานอะไรจะต้องผ่านทางค่าย ผ่านทางผู้จัดการ เพื่อเขาจะดูว่าคิวซีรีส์ที่วางไว้คิวแฟนมิทติ้งหรือคิวงานต่างๆ เราสามารถไปเล่นเรื่องต่อไปได้ไหม ในข่าวระบุว่าเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สิงห์นะสิ แล้วสิงห์ก็หัวเราะนะครับ เซอร์ไพรส์สิงห์มากจริงๆ ถามต่อว่าคิดว่าข่าวที่ออกมาเป็นเพราะว่าสัญญากับต้นสังกัดใกล้จะหมดหรือเปล่าหรอ ยังไม่มี plan ขนาดนั้น เพราะอีกไกลพอสมควรเลยนะ และสิงห์เองก็มีโปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์เลยที่ยังจะทำร่วมกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อยู่ และเพิ่งไป outing กับค่ายมาด้วย และสิงห์ก็ยิ้มนะครับ ณ วันนี้ของสิงห์ยัง happy ดีกับการที่อยู่ค่าย และยังมีหลายๆโปรเจกต์ที่ยังค้างคาอยู่เยอะแยะเลย อย่างตอนนี้ก็มีซีรีส์หอนี้ชะนีแจ่มก็เป็นสี่เรื่องสี่ไทม์ไลน์เป็นสี่เรื่องสั้นๆที่จะ on air เริ่มหนึ่งมีนาคม ตอนของสิงห์น่าจะอยู่ประมาณปลายปลายมีนาคม หรือต้นเมษายน แล้วก็มีสมองเลี้ยวซ้ายหัวใจเลี้ยวขวาที่ on air อยู่ในตอนนี้ก็จะเห็นหน้าสิงห์จนเบื่อเลยปีนี้ แล้วสิงโตก็ยิ้มนะครับ
เราจะไปอยู่ช่องเจ็ดมีโลโก้ช่องเจ็ดชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เอาจากใจสิ่งเลยคือ
อืม
แม้แต่ผมที่เป็นเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้จริงๆแล้วก็ถึงขั้นโทรไปถามพี่เจที่เป็นผู้จัดการแล้วก็โทรถามพี่ๆที่ค่ายว่าแบบเอ๊ะมีได้แบบไป
อืม
อ่าเป็นการเคลียร์แล้วนะครับผมว่าสิงโตเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดนะครับตัวเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยนะถามกับทางผู้จัดการแล้วเนี่ยว่าข่าวนี้เป็นยังไงมายังไงมีคนติดต่อมาผ่านผู้จัดการหรือผ่านผู้ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่มีใครนะครับผมที่จะรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับสิงห์ก็เลยบอกว่าสัญญาของสิงโตเนี่ยยังอยู่กับทางค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยอีกยาวไกลและมีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะครับผมที่จะร่วมทำกับทางค่ายนะครับตอนนี้ผลงานของสิงโตนะครับผมมีเรื่องหอนี้ชะนีแจ่มนะครับแล้วก็มีเรื่องสมองเลี้ยวซ้ายหัวใจเลี้ยวขวาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยผมชอบดูมากเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ได้พี่แดนวรเวชนะครับผมมากำกับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกจากละครไทยซึ่งเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่ผมติดตามนะครับอ่ะเคลียร์ชัดนะครับผมกับประเด็นที่ว่าสิงโตเนี่ยจะมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดนะครับผมเจ้าตัวออกมาบอกแล้วว่าไม่นะครับวันนี้มาอัปเดตกันเท่านี้นะครับผมเนื้อหาตรงไหนมีภาพประกันใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ